ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์นางภัคมลพิมลศรีประธานชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรภาค หก พร้อมคณะ ได้นำเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้เกี่ยวกับการตัดผมมาสนับสนุนมอบให้กับตำรวจสถานีตำรวจในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์จำนวน ยี่สิบสาม สถานีตามโครงการนครสวรรค์บาร์เบอร์คอร์เนอร์โดยมีพลตำรวจตรีระพีพงศ์สุขไพบูลย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์และนางพัชรพรสุขไพบูลย์ประธานแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ร่วมกันรับมอบก่อนที่จะนำไปแจกจ่ายตามโรงพักต่างๆในพื้นที่ โดยที่อุปกรณ์ต่างๆที่ได้นำมามอบในวันนี้ประกอบไปด้วยแบตเตอเลี่ยนกรรไกรหวีและผ้าคลุมกันเปื้อนจำนวนทั้งหมดเจ็ดชุด นอกจากนี้ยังมีเก้าอี้ตัดผมกระจกและชั้นวางของรวมเป็นเงินจำนวนทั้งหมด หนึ่งแสนสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามสวัสดิการและลดภาระค่าใช้จ่ายในการตัดผมแก่ข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ อำนวยความสะดวกในการให้บริการตัดผมแก่ข้าราชการตำรวจในบริเวณสถานที่ทำงานเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ข้าราชการตำรวจในสังกัด รวมถึงเพื่อสร้างการปฏิบัติให้ถูกต้องตามระเบียบวินัยของข้าราชการตำรวจ สำหรับโครงการนครสวรรค์ Barber Corner เป็นโครงการย่อยของโครงการเติมฝันที่ชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรภาค หก จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสวัสดิการแก่ข้าราชการตำรวจในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค หก ซึ่งจะมีงบประมาณในการสนับสนุนโครงการจังหวัดละ หนึ่งแสน บาทเพื่อมอบให้กับโรงพักแต่ละแห่ง